ไปหาหมอเขาบอกว่า โอ้ทำไตทรุดเร็วมากเลย เข้า ไอ ซี ยู เลยค่ะแค่จะฟอกแล้ว
เตรียมฟอก
ยังไงก็ต้องฟอกแล้ว มีเพื่อนเนี่ยเขาแนะนำมาให้ทานตัวนี้
ครับ อืม ก็คือ สอง ปีที่ผ่านมานี้คือไม่แย่แล้วไม่ต้องฟอก
ไม่ แม่ปองค่ะ ปกติค้าค้าขายแต่ตอนนี้ดูแลลูกหลานละ
อ๋อ เกษียณแล้วนะครับผม
เกษียณแล้วค่ะ
โอเค อายุปัจจุบันนะฮะ
หกสิบค่ะ
เขาหกสิบพอดี
ใช่ เมื่อประมาณสิบ สิบเจ็ดปีเนาะ
สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
สิบเจ็ดปีเจอ เจอไอ้ความดันนะคะ
เป็นโรคความดัน
ใช่ค่ะ เจอความดันสองร้อยสี่สิบ
โอ้โห สองร้อยสี่สิบ จริงๆต้อง
กำเดาไหลเลยค่ะ
คือมัน มันดันจน
แบบ
จนเลือดกำเดาไหลไม่
ใช่
เป็นเหมือนกับก๊อกน้ำแตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันยังไงก็ไม่หยุด เอ๊ะ เราก็ทำไงดีเนี่ย เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ความดันมันคืออะไร เรารู้ว่ากำเดา แต่มันไม่หยุด
อ๋อ อืม
จนกระทั่งถึงประมาณตีหนึ่งตีสองมาจาก ไม่หยุดลูกลูกก็เลยพาไปโรงพยาบาล เข้า ไอ ซี ยู เลยค่ะ
โอ้
ใช่
แล้วก็ตรวจที่โรงพยาบาลเจอ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบตกใจกันหมดเลย
คือมนุษย์ คือมนุษย์เราควรจะอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
แต่ แต่เขาบอกโชคดีอย่างนะ
ครับ
ที่มันเลือดออก ถ้าไม่เลือดออกสมองมันจะแล้วเขาเรียกแตก
จะแตก ก็หนึ่งก็คือความดันสูงเป็นภาวะที่อันตรายเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ
ใช่นี่ก็หมอเขาก็เลยเช็คร่างกายเลย
ครับ
ตรวจเลือดตรวจอะไรเลย เช็ค
อืม
เข้าเอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อยก็มาดูที่ไต ตัวเจอ สองจุดห้า
คือไตประมาณระยะสาม
ไตเสื่อม ใช่
ไตระยะสามก็คือครีเอตินิน
สองจุดห้า
สองจุดห้า
ใช่
แล้วตอนนั้นตกใจไหมฮะ
แล้ว ก็ ก็ ก็เรายังไม่รู้นะว่ามันเป็นไต เพราะมันไม่ มันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยไง
เราไม่มีอาการอะไรใช่ไหม
ใช่
แต่
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติมา จนเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ
อืม
คือหาหมอ หาหมอ หาหมอ
ครับ
แล้วทำไมมันไม่หาย เราก็ไม่เข้าใจเนาะ มันก็
ทำไมโรคไตเลยยังไม่หาย
อืม ทรุดทรุดไปทีไรก็ทรุด ทรุด แล้วมาครั้งสุดท้ายเนี่ย ไปหาหมอเขาบอกว่า โอ้ ทำไตทรุดเร็วมากเลย
อื
เขาบอกเงี้ย
ม
แล้วทีนี้ก็เข้าไปห้องโภชนาการ
ครับ คือคุณหมอโยนให้ไปคุยกับนักโภชนาการ ให้ไปคุมอาหาร่ใช่ไหมครับ
ใช
คุณหมอบอกว่าที่เขาไปห้องโภชนาการนี่คือเขาจะให้ฟอกเตรียมฟอก
คือคือเตรียมแล้วแค่จะฟอกแล้ว ยังไงก็ต้องฟอกแล้ว
คือหมอบอกว่าไตระยะสุดท้ายแล้ว
ใช่
ก็เตรียมฟอก แล้วตอนนั้นช็อก คุณแม่ช็อกใช่ไหมครับ
ช็อกเลยแบบไม่อยากฟอก มีเพื่อนเนี่ย
ครับ
เขาแนะนำมาให้ทานตัวนี้
มี มีสีไหนที่ทานนะ
สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
ก็เป็นอูมิ
ค่ะ
กับฮาร์ทนะครับ
ค่ะ
พอเราได้เริ่มต้นมาทานเนี่ยตอนแรกรู้สึกยังไงครับ เพราะว่าเราไม่เคยกินอาหาร เห็นได้อยู่ว่าไม่เคยกินอาหารเสริม
ไม่เคยเลย
ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากจ่ายตังค์ด้วย
มันแพง
<laughs>
<laughs> สงสารลูก
อ๋อครับ
เพราะเราไม่ได้ทำงานแล้วนี่ใช่ไหม
ครับ ก็คือตอนนั้นรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะดีจริงไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เราจะสูญเปล่าหรือเปล่า เพราะในข้างบ้านเขาก็แนะนำยา
อยากอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เออ
พอเริ่มสั่งมาทดลองทานเนี่ย สิ่งที่ประทับใจตอนแรกคืออะไรครับ
ก็อย่างเราไปหาหมอนี่นะ
ครับ
เรามั่นใจเลยว่าอาหารเสริมช่วยเราได้
อืม คือคุณ
แล้วเราก็คุมอาหารด้วย
หมอชมว่ายังไงบ้างอะครับ เห็นบอกว่า
หมอว่าดูแลตัวเองดีมาก
คือตอนนี้เนี่ยค่าไตไม่ ไม่ ไม่แย่ลงแล้ว
ไม่แย่
ก็อย่างที่ดูประวัตินะครับ ตอนแรกก็อยู่ต่ำกว่า สิบ นะครับ หมอเลยต้องให้ฟอก แต่คุณหมอก็ชมว่า เฮ้ย มันดีขึ้นนะ
ใช่ใช่
มันดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบดีขึ้นเร็วแต่ก็ไม่ได้แย่ลง
เพราะว่าเรามันระยะสุดท้ายแล้วนะดูอย่างนี้โอเคแล้วนะ
โอเคนะครับ
หมอหมอชมเลยอ่ะ
อืม ก็คือ สอง ปีที่ผ่านมานี้คือไม่แย่แล้วไม่ต้องฟอก
ไม่
ความดันล่ะครับ
เพราะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ความดันตรวจที่บ้านอ่ะ
ครับ
มันร้อยยี่สิบเอ็ด
อุ้ย ปกติเลยสิครับ
ใช่แต่ปอดตรวจที่โรงพยาบาลน่ะมันจะประมาณร้อยห้าสิบแต่หมอโรงพยาบาลบอกว่าที่บ้านชัวร์กว่า
ไม่ เพราะว่าไปเจอหมอแล้วจะตกใจครับเขาจะตื่นเต้น
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นโรคกลัวหมอ
ใช่
<laughs> อ๋อ แปลว่าคุณแม่ก็พอกินฮาร์ทคุม ความดันก็ลงมาดี พอความดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ จะทำให้ไตไม่เสื่อม
ใช่
แล้วก็กิน UMI ช่วยฟื้นฟูไตก็ดีขึ้น นั่นแปลว่าที่ลูกๆเห็นตอนนี้คือเขาก็ซื้อให้กินทุกเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาคือกินไม่หยุดเลยนะครับ
ไม่หยุด เวลาไปต่างจังหวัดอะนานๆเจอกันอะญาติๆโอ้ดูไม่ออกเลยว่าเป็นไตเขาว่าเพราะคนอื่นเขาจะดำ
ครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ดูสดใสเขาว่าเงี้ย
คือปกติถ้าเป็นไตระยะท้ายๆแล้วไม่ฟอกเนี่ย ตัวมันจะดำ
ใช่ ดำใช่
ผิวดำแล้วหน้าคล้ำ แล้วก็ดู
ใช่
ดูแบบแห้งๆ
ใช่
ของคุณแม่นี่ไม่ ไม่มีใครไปเลยผิวพรรณดีหมด
ไม่เป็นนี่เห็นไหม เนี่ย มันก็ผิวผิวคนมีอายุอะธรรมดาเห็นไหม
ครับ
ปกติมันจะแห้ง
อ๋อ
ที่ดูดูเพื่อนๆนะนะที่ไปโรงพยาบาลนะนะ
ก่อนก็ อ๋อ คือเรามีเพื่อนร่วมรุ่น
เวลาไปโรงพยาบาลก็เจอเนาะ
เพื่อนร่วมรุ่นฟอกไตเกือบฟอกไตกันหน้าตา
ใช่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  ใช่เขาบอกมันไม่ดูไม่ออกเลยเขาว่า
อ๋อ แล้วเราเคยบอกว่า อ๋อ เรามีตัวของดีอะไรอย่างเงี้ย เคยเคยเคยบอกไหมครับ
ก็ก็ก็บอกบางทีเขาก็ไม่สนใจแล้วก็เดี๋ยวหาว่าเราเชียร์ขายเนาะ
<laughs> ใช่ครับ เราก็กินดีของเราไป
เออเจออาหารเสริมตัวนี้ดีใจมาก
ครับ
นะหาเงินมาก็มันสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้อยู่กับลูกกับหลานไงคือหาเงินมาทั้งชีวิตอะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมันไม่สบายอย่างเงี้ยเรามีอาหารเสริมที่มารักษาตัวเราอะทำไมเราจะไม่ชอบใช่ไหม
อืม อื
ใช่ไหม
ม มัน มันคุ้ม
มันคุ้มไงมันคุ้มแล้วมันไม่ได้ลำบากที่จะทานเลยนะมันอร่อย
อืม
แล้วรู้ว่ามันดีกับเราจริง
ครับ แล้วพิสูจน์ สอง ปีว่าค่าเลือดอะไรมันดีขึ้นนะครับ
ๆใช่มันดี
อืม มันไม่
แข็งแรงไม่แบบไม่ไม่หน้ามืดไม่อะไรอยู่นิ่งๆเลยอยู่แบบเอ่อปกติ
โอเค งั้นก็เป็นความประทับใจที่ได้มาตลอด สอง ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ UMI รสชาติเหมือนขนมแต่คุณภาพเหมือนยาทานง่ายมากเลยค่ะอร่อยเพื่อสุขภาพของเราต้องทาน UMI นะคะรับรองเป็นอาหารเสริมที่แบบสุดยอดอร่อยมากทานแล้วจะติดใจนะคะสุขภาพแข็งแรงสู้ๆกันนะคะ